วันนี้หยงเอาบรรยากาศของบูธอร่อยดีงานไทเฟกปีนี้มาฝากค่ะเลยค่ะว่าปีนี้อร่อยดีเขาทำถึงมากก็คือใหญ่โตสุดๆแถมคนนะคะคือเยอะมากในบูธนะคะยังมีเมนูอร่อยๆที่ทำจากกะทิอร่อยดีรอเสิร์ฟเพียบเมนูคาวแล้วก็เมนูหวานเลยค่ะกะทิแท้ตราอร่อยดีขาวข้นหอมมันแบบธรรมชาติร้อยเปอร์เซ็นต์มั่นใจเลยค่ะว่าชิมเมนูไหนก็อร่อยแน่นอนกะทิอร่อยดีนะคะเขาการันตีคุณภาพโดยเชฟจุมพลแจ้งไพรเชฟมิชลินสตาร์สองดาวจากจะมีของคาวของหวานนะคะ
จาก บอก บูธ ก็ ค่ะ มัน เพราะ ภาพ นอก
ในบูธยังมีไอติมสไตล์ไทยๆรสชาติต่างๆนะคะ
รถ
รอเสิร์ฟเพียบไอติมที่ทำจากกะทิอร่อยดีนะคะ อร่อยสมชื่อหมุนไม่ทันกันเลยทีเดียวค่ะที่เซอร์ไพรส์ยงสุดๆนะคะ
ค่ะ
เปิดประสบการณ์ใหม่ดื่มที่รังสรรค์จากเมนูกะทิอร่อยดีมีบาริสต้านะคะ
เครื่อง โดย
มาเสิร์ฟถึงมือเลยค่ะ ตอนนี้นะคะมัทฉะก็คือ
ค่ะ
fever มากอร่อยดีนะคะ
ที่
ก็ตามเทรนด์สุดๆเขาได้รังสรรค์เมนูมัทฉะนะคะ จากกะทิได้นัวมากที่ยังไม่เคยลองนะคะ
ใคร
ต้องลอง exclusive สุดๆ
และ
ค่ะวันนี้ที่อร่อยดีได้เชิญเชฟซีตรองจาก
กะทิ เชฟ
MasterChef ซีซั่นหก cooking show สดๆนะคะ
มาคุก
ในบูธเมนูที่เชฟทำวันนี้นะคะ
มี
ก็คือเมนูแกงสิงโหนนอกจากจะได้ชิมเมนูอร่อยๆจากเชฟแล้วได้เคล็ดลับการทำอาหารนะคะ
ยัง
แล้วก็ความรู้มากมายเลยค่ะเลยว่ามาบูธกะทิอร่อยดีคุ้มแน่นอนจากเชฟจะเสิร์ฟของคาวแล้วนะคะ
ค่ะ นอก
ของหวานก็ไม่พร่องค่ะเสิร์ฟแบบฉ่ำๆเชฟเสิร์ฟฉ่ำมากค่ะ
ทำ
แล้วก็แอบบอกว่าทำจากกะทิอร่อยดีทุกเมนู
อร่อย
ดีนะคะ ไม่ใช่แค่ชื่อคือคุณค่าที่ทุกคนเชื่อมั่นอร่อยดีนะคะ
แต่ และ
การันตีคุณภาพส่งออกไปแล้วค่ะ
ภาพ
เจ็ดสิบ ประเทศทั่วโลกปีนี้ใครมาไม่ทัน
ปี
ปีหน้าอย่าลืมนะคะ Enjoy นะคะทุกคน